ส่วนเอื้อยลงเซขุดกินายหาหน่อไม้ นี่ได้แล้วหนึ่งโต
ถุมถุม
ทุ่มทุ่ม
บ่เลิกเดี๋ยวมันไปไกลซื่อ
ได้แล้วบ่
ๆอืมเรียกว่ามันเป็นหางใหม่กับยานซับปูดมันไง โอ้ยบอก บอกกระจึก
หาหน่อไม้ ขุดกินายนำเซ เห็นขัวกินายอยู่ข้างทางพากันเบรกจน
มีตัวนะฮะ ออกมาซะตัวดีฮะ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไป เปิดมันกับมังงาเถอะเนาะ อุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ย โอ้
อืมจับถืกหม้องแท้เนาะ
ใหญ่มาก เฮ้ย
อู้ย แบบอ้วน
อ้วนมากตัวนี้อ้วนมาก เอาไป อุ้ยดูดิคนละรุ่นเลย
อืม มันดินมันผุพวยมันก็
เออ
ขุดง่ายมันก็ไปลึกแล้ว คนขุดก็เป็นคนไทย หน่อไม้ก็หาช่วยกัน มื้อนี้วันหยุดตรงกันก็เลย พากันหาเลาะเซ หาหน่อไม้ หาขุดกินาย แต่ว่าช่วงนี้ณัชชาหยุดหลายมื้ออยู่ร้านเพิ่นปิดไปเที่ยว เอา มาลุ้นเบิ่งเอื้อยข้อยสิได้บ่ตัวนี้
ทำไมอยู่ไหนล่ะ เป็นเลิกเถอะเนาะ
เป็นตาได้กินบ่ล่ะตัวนี้เรา
เจอหนวดแล้ว หนวดยัง
หนวดหยังล่ะติ เจอหนวดหนวดหยังล่ะ
เจอหนวดเจอหนวดยังล่ะค่ะ เธอก็ใช่นางอยู่ เพื่อความปลอดภัยเรา เราต้องเอาตัวนางออกมาก่อน นี่ไง
ไสตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ว้า
อุ้ย
นี่
อุ้ยแถวนี้คือตัวใหญ่แท้บ่มันคือกินายยายว่า
ภูมิเหรอ
ปีกมันสิยาวกว่า
นิดหน่อย
นี่น้อย
ได้อยู่อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันนั้นเธอน่าจะมาเฮ็ดใหม่หรือเปล่า
กล้องฉันคือบ่โฟกัส ได้หกตัว กำลังได้หกตัว
พูดง่ายเลยเลาะหาเดียว มันเป็นยังไงเหรอ มันเป็นดินแบบจังซี่นะเป็น กึ่งกึ่งด่วนกับเหนียว โอ้อยู่ไกลอยู่ติ ง่ายอยู่พอ ว่าแต่เขามาหาก่อนที่เห็นแต่รถเขาอยู่หันที่
จะเข้ามาหยังดิ ก็ยังอยู่ หน่อแบบใหญ่ นี่คือวิธีการ มุดเข้าไปเอาหน่อไม้ มีดบ่ เบิ่งได้แผล นี่คือ <laughs> นี่คือวิธีการเอาหน่อไม้เสียมกับเสียมกับบ่เป็นใจเอามีดซะ
พอแล้ว
มีดอยู่ไสวะ
ก็มี จะนั่งเกลือกินสิ
ขึ้นก่อนนั่นติซั้นก็เอาเสียบลงก่อน เสียบบัดนี้ กว่าสิได้แต่ละหน่อ เทิงได้หน่อไม้เทิงได้แผล มีแต่หนาม หน่อไม้ป่าหน่อไม้เซ เอา งัดเบิ่งท่าเบิ่งท่า ได้แล้ว เอื้อยข้อยใส่ถุงมืออยู่แต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่
อุ่น
พู้นหน่อหนึ่งอยู่
อุ่นกูสิไป กูสิไปหามันจังไหนแค่นั้น
นี่หม้องหากอหน่อไม้นำเซ นี่เป็นหม้องหม้องไป หามุดไป ขนาดใส่หมวกหน้าก็ยังบาดนี่ มือก็บาด เบิ่งเอื้อยณัชชากำลังมาหอบใส่เสื้อมา หูเหอหางกระเซอะกระเซิงเบิด เทิงร้อนเทิงอ้าวเทิงหนาม ส่องกอไม้ ส่องนำกอไผ่
ไหนไปใส่บุบะ
หาหน่อไม้พ้อแล้วก็มาวนมาขุดกินายอีกบัด
เอาดูดิล่ะมันอ้อมที่หยังสู
อ้อมหลอกหน้าหลอกหลังติ
อ้อมที่หยัง
อ้อมหลอกหน้าหลอกหลัง แม่นขวยมันอยู่บ่ล่ะ
มึงไปกูอ้อมอยู่เด้แม่นอยู่เพราะว่ามันหันอ้อมอยู่ <laughs> กูจะมามึงอ้อมเฮ็ดหยังเหรอ กูไม่เวียกกูนี่
มันมีเวียกตั่วเอาไว้หลอกคนว่ะ
บ่แล้วก็อ้อมให้มันเมื่อยซื่อตัวนี่
เมื่อยก็เมื่อยคนขุดแหล้วเว้า
<laughs> จะรู้ว่ามึงไปทางนี้บ่
เบิ่งน้ำเซ
โอ้ย เราก็สิอยู่แล้วโพดบัด
ยังบ่ฮอดห้องอาหารติ
ลูกก็สมมาอีกเท่านั้น คุณน่ะ โธ่ เยอะจังเจอตูดแล้วเจอตูด เอาตูดมา
ขวยเพิ่น แม่นบ่ล่ะ เอาออกมาติ เดี๋ยวน้ำตาลตกก่อน
เอามา กูวิ่งเลยเด้แสดงว่ากู บ่มาดูซิมันไกลโพด
เออ เหตุเกิดเพราะน้ำตาลตกติ
มาค่ะ เออ
ข้าวเช้าก็บ่ทันได้กิน หงายป่างง่าง เทิงหาหน่อไม้เทิงขุดกินาย เอาสิบตัวก็พอเรากินาย ได้ ได้ อั่น หน่อไม้หลายเติบ
สองสอบ
สองสอบว่าติ ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่
เอาเอา
จักแม่นพากันขยันหรือพากันบ้าเดะเนาะ
อยู่นะอยู่สองคน
อยู่ซื่อซื่อก็บ่มัก
เออก็ไปหมุนป้าหมุนดงเขา
พากันมาหมุนป่าให้เจ็บตัว
เออ ได้กินอาหารเว้ย อย่าฝากคนอื่นพร้อมนะคะ
หา หาอาหารติ
อืมบ่ธรรมดา แต่ของบ่ปานใดดอก
หา
สอบ
หาฝากคนอื่น
เออ หาฝากคนนั้นคนนี้ โอ้ตูดมา ตูดมาค่ะ เอามาจ้ะ
<laughs>
ไปไหนอ่ะ
ไส เห็นอยู่บ่
มันจะออกมาแล้วบ่ตัวนะ
เห็นรูมันบ่
แล้วมันไปไหนอ่ะ
เห็นอยู่บ่รูมัน
บ่เห็นหูอ่ะ
ขุดมาบ่ถูกหรือเปล่า โอ้ยบักใหญ่หนึ่งเดะ
ใช่เดี๋ยวว่า
มัน มันหลอกบ่
โอ้นี่เนี่ยมันจะต้องโอ้นี่ไงอุ้ยน้ำจัง
น้ำตัวล่ะทั้งสองฝั่งเลย
จะอยู่เฮ็ดหยัง
มันก็ฉลาดอยู่เดะล่ะ
หาหลุมเงาเหรอ
อือ
จะอยู่ไปทางไหนซ้ายหรือขวาอ่ะตรงนี้
มันมีสองตัวบ่
ไม่ มันไปคนละทาง อันอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นนาง
<laughs>
อ๋อ อันนี้ห้องอาหาร
ห้องอาหาร
เออ
บ้านนี้สิไปห้องนอน
ห้องนอนตัวอ้าวห้องนอนบ่อยู่
อ้าว มันอยู่ห้องอาหารบ่ ห้องนั่งเล่นบ่
อืม เมียนเลย
อยู่ห้องนั่งเล่นบ่
มันไปใส่วะ
ป๊าดอย่าว่าเด้อควายบักใหญ่หนึ่ง
เออใช่มันตัวเฮาไปใส่
บ่แม่นเธอไปห้องลับใต้ดินบ่
ห้องนั่งอยู่ดิเออ
ต้องเข้าไปตามหาหลายห้องเดะ
ห้องไหนห้อง
จักเพิ่นอยู่ห้องนั่งเล่นแหน่ติ
ห้องอาหารกับตอน
ห้องอาหารแหน่ หรือซั้นก็ห้องนอน เห็นเพิ่นมีหลายห้องหลายรูเพิ่น
อุ้ย
คือเลิกแท้
มันจะถึงแต่ก็บ่ถึงนางจะเถื่อไป
แม่นบ่ล่ะ
ตัวนี้คือเรือกลุ่มหมู
ขุดเป็นโพรงบักใหญ่บ่แม่นตัวน้อยน้อยอีซะล่ะ
เฮ้ยมันไปไกลมากเลยนะเนี่ยเออกูจะเอามึงให้ได้แต่กูบ่ยอมแพ้ก่อนนะนะ
อยู่ในป่าปานใดก็หาพ้อ
โอ้เกือบ
ฮอดแล้วติ
อืมเกือบไปแล้วเกือบตูดหาย
หันหน้ามาแหน่
ตั้งถึงเก็บอาหารเขาบ้าน
เบิ่ง นี่ ตอนนี้สิบเจ็ดตัว เอื้อยกำลังขุดตัวที่สิบแปด ผลงานหน่อไม้เซเรานี่ได้กองหนึ่ง ไปกับเอื้อยสองคน แล้วก็นี่ กินาย สิบแปดตัว มีแต่เอื้อยขุด ถือว่าหมานอยู่จ้ะ หน้าก็บาด แขนก็บาด แต่ว่าก็คุ้มเมื่อยอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้ณัชชาแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายหลายจ้า